ทำไม พร้อม
สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมกอด LEGO BIKE วันนี้เราจะมารีวิวสินค้าตัว Backer Diego ผลงานชิ้นใหม่จากค่าย Backer เพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยละกันนะครับ วันนี้เราจะพามาชมกันว่า Diego คันนี้มีอะไรบ้างภายในคลิปนี้เลยละกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Backer Diego นะครับผมตัวนี้มาพร้อมกับชุดขับเคลื่อน 18 speed นะผมจานหลังเป็น 9 ใบนะผมเป็น 11 28 ตัวสับจานตีนผีนะผมจะเป็นของ Sora R3000 นะครับ ส่วน shifter จะเป็นของ SENSAH นะครับผมชุดเบรกเป็นดิสเบรกเป็น Full Hydraulic นะผมจากค่าย Tektro เลยละกันนะครับ ตัวเฟรมตัวนี้สีเงินเงินสวยงามนะผมตัวแบบคลาสสิกเรโทรเลยละกันนะ ตัวนี้ Diego คันนี้ชุดเฟรมเป็นโครโมลี่นะครับผม แล้วก็หลักอาน แล้วก็ตัวแฮนด์ตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ตัวแฮนด์อย่างนี้เป็นแฮนด์ S สำหรับ sport racing เลยครับผม แต่ว่าด้วยชุดจานชุดขับเคลื่อนของเขามาให้มาแบบหลากหลายมากจริงๆนะผมสามารถตอบโจทย์กับคุณลูกค้าหลาย ๆ ท่านเลยว่าอยากจะปั่นไปทั้งทางเรียบทางขึ้นเนินนะครับผมหรือปั่นแบบท่องเที่ยวเลยนะ ตัวนี้เหมาะมาก ๆ เลยนะผม ที่สำคัญเลยดุมนะผมล้อดุมมาจาก NOVATEC นะครับผมแบรนด์ขึ้นชื่อเรื่องดุมล้อเลยนะครับ ส่วนน้ำหนักคันนี้อยู่ที่ 12.5 กิโลกรัมบวกลบเท่านั้นนะผม มีด้วยกันทั้งหมด 4 สี มีสี Ocean Blue นะครับผม แล้วก็มี Gloss Silver แล้วก็ Dark Green แล้วก็ Light Yellow สีจะออกแบบว่าเงาเงาแบบ metallic นะครับผม ตัวนี้ล้อเป็นอลูมิเนียมขนาด 20 นิ้วนะครับผม ส่วนยางเป็นของ INNOVA นะครับขนาด 20 นิ้วเช่นกันนะครับผม ตัวนี้น้ำหนักทั้งคันรวมขาตั้งรวมทุกอย่างแล้วนะครับผม อยู่ที่ 12.5 กิโลกรัม ไม่ได้หนักเลยนะครับผมบวกลบนะ อีกอย่างหนึ่งมีอ c เซสซอรี่เล็กๆน้อยๆเลยก็คือตัวดั้งตัวนี้ครับผม เราก็ Backer เหมือนเดิมครับ แถมมาให้อีกเช่นเคย สามารถซื้อกระเป๋ามาใส่ได้เลย จักรยานพับคันนี้นะ พิเศษเลยก็คือเขาปรับหลักอานขึ้นมาแล้ว โดยหลักอานปกติทั่วไปที่ขายกันนะผมจะเหมาะสำหรับคนที่สูง 175 สูงสุดแล้วอะไรอย่างนี้อาจจะแบบว่าปั่นลำบากและอาจจะต้องไปซื้อตัวหลักอานมาแต่ง แต่ว่าคันนี้เขาให้หลักอานมาเหมาะสำหรับคนที่สูง 180 ก็ได้เหมือนกันนะครับผม ถ้าเทียบกับสเปคในท้องตลาดนะครับผมได้ประมาณนี้ราคาแรงแน่ ๆ ที่เห็นก็คือ 25,000 บวกลบนะครับผม คันนี้เราขายเพียงแค่ 15,900 บาทเท่านั้นนะครับ หากคุณลูกค้าสนใจอยากจะดูสินค้าตัวจริง อยากจะลองคร่อมดู ทักเข้ามาในเพจ Backer ได้เลยนะครับผม ทางเรามีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนละกันไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ